เหมือนคุณเคยจับอะไรแบบนุ่มๆไหมแบบนุ่มๆจับไปจับได้ทั้งวันอ่ะจริงๆเนี่ยจับ นุ่มๆนุ่มจริงบอกเลยคันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ดม เอ้ย ท่านผู้คม เอ้ย ท่านผู้ชม เอ้ย ถูกแล้วขอเถอะนิดๆหน่อยๆครับ อยากเล่น วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วครับ กับ I am Home Car วันนี้ไอก็อยู่กับเจ้าตัว Mazda CX-3 คันนี้เป็นเครื่องยนต์ skyactiv รุ่น 2.0 S เป็นรุ่นรองท็อปครับ รถคันนี้เป็นตัวรถปี 2017 จดใช้รถปี 2018 ราคาตอนเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 975,000 บาท แต่พอมาอยู่กับทางร้านอัมโฮมคาร์ของเราครับ ขายเพียง 599,000 บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ อยู่ที่เครดิตของลูกค้าเลย ประหยัดเงินไป 300,000 กว่าบาท ได้รถสภาพเหมือนป้ายแดงขนาดนี้ ใครได้ไปครับ ผมบอกเลยคุ้มค่ามากๆ และที่สำคัญรถคันนี้เรามีบริการซ่อมศูนย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ เครื่องเกียร์ ไดชาร์จ ไดสตาร์ท หม้อน้ำ คอมแอร์ กล่องขั้ว ECU ต่างๆ เราดูแลให้คุณผ่านศูนย์ Mazda โดยตรง 1 ปีเต็มครับ แถมเรายังมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่เหนืออยู่ใต้ อยู่ภาคไหนๆครับ สามารถจัดไฟแนนซ์กับเราได้ทุกที่เลย เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่เลยครับ พร้อมกับเราก็จะนำรถไปส่งให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย มาเดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันดีกว่าว่าตัวรถคันนี้ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงมันสวยถูกอกถูกใจท่านผู้ชมไหมไปดูกันเลย ตัวรถคันนี้ครับเป็นสีดำเดิมจากโรงงานสไตล์การออกแบบนี้เขาเรียกว่าสไตล์แบบโคโดดีไซน์ครับทุกคนดู เส้นสายทุกอย่างการออกแบบลงตัวดูมีความแบบสปอร์ตมากๆ ที่สำคัญตรงนี้กระจกเป็นพับปรับไฟฟ้าแถมมีปลายเลี้ยวติดตรงปลายกระจกมาให้ ตรงที่จับประตูก็เป็นแบบเซ็นเซอร์เรียบร้อยแล้ว สามารถปลดล็อกรถล็อกรถที่ตรงประตูได้เลย แล้วก็ดูเส้นสายด้านล่าง โอ้โห ตัดด้วยสีแดงครับ สีดำสลับกับสีแดง ล้อแม็กสวยมากๆ สไตล์มาสด้าเขาทำล้อแม็กมาทุกคนดูดิ โห อันนี้มันเป็นเหมือนแบบสีเทาๆ ออกจะม่วงๆหน่อยนะ มันดูมีเสน่ห์มากๆ ยางก็รัดด้วยยางมิชลินครับ ปี 2021 ยางใหม่เลยคันนี้นะด้านท้ายมี ดูเส้นสายไฟ โอ้โห สวยมากมันออกแบบได้ดีและลงตัวสุดๆเลยครับ Mazda CX-3 แผ่น scuff plate ทุกอย่างอยู่ครบ เครื่องยนต์ skyactiv คันนี้มีกล้องถอยมาให้ด้วย นี่ติดกล้องถอยมาแล้วด้านล่างนี้ มาเรามาเปิดฝาท้ายดูกันดีกว่า เปิดฝาท้ายมา โอ้โห ทุกคนดู รถฝาท้ายเดิมครับน็อตไม่มีร่องรอยการถอดขยับทำสีใดๆทั้งสิ้น เม็ดอาร์คจุด dot ต่างๆ อยู่ครบครับ แล้วก็มีแผ่นรองมาให้ด้วย อันนี้แผ่นรองเราไม่ได้แขวนเราแขวนก่อน ปั๊บแขวนมันก็จะเป็นแบบนี้ แผ่นกันสัมภาระ อันนี้ถาดรองมีให้ครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาอุปกรณ์ ยางอะไหล่อยู่ครบครับ อุปกรณ์อยู่ครบหมดเลย แม่ลงแม่แรงครบเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของพวก แม่แรง มีไฟด้านท้ายด้วย ลงตัวมากๆ เก็บของได้เบาะพับลงไปได้อีกด้วยทุกคน ดู สวยมาก ไป เดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างดีกว่า ภายนอกมันออกแบบดีไซน์ได้สวยขนาดนี้แล้ว และภายในจะสวยขนาดไหนครับ ไปดูกัน เข้ามาภายในครับทุกคนความรู้สึกดูแผงประตูก่อนเลย ตัดด้วยสีดำสลับกับสีแดงแถมตรงนี้จะเป็นแบบ Kevlar ด้วยนะครับ กระจกนี่ตรงนี้เป็นพับปรับไฟฟ้า นี่พับแล้วก็ปรับได้เป็นไฟฟ้า กุญแจให้มาครบครับ 2 ดอกของ Mazda คันนี้แค่กดปุ่ม Push start รถก็สตาร์ทเรียบร้อยแล้วครับทุกคน โอ้โห ลงตัวเบาะนั่งก็โอเค ตรงนี้ก็วางแขนได้แล้วก็ดูพวงมาลัยครับ พวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ฝั่งนี้จะมีควบคุมเครื่องเสียง ผ่านพวงมาลัยรับสายวางสายได้เลย แล้วก็มีระบบครูซคอนโทรลมาให้เวลาขับเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยครับ ก็ตั้งระบบไว้ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งให้รถมันขับให้เราเอง เราคอยเหยียบเบรกอย่างเดียว เลขไมล์คันนี้ครับ พิเศษสุดๆ 60,975 กิโลเมตรเท่านั้นเอง วิ่งมา 60,000 โลทุกคน รถก็คือดูดีดูภายในดิ มันสภาพแบบ ป้ายแดงชัดๆอะ feel ทุกอย่างดูร่องรอยแทบจะไม่มีเลยครับทุกคน คอนโซลกลางดูเป็นสีแดงดูตัดด้วยสีแดงแล้วก็ตัดด้วย Kevlar เกียร์ออโต้สามารถเล่นโหมดสปอร์ตได้ด้วย เพิ่มอารมณ์การขับขี่เขาบอกว่าคนขับมาสด้าเนี่ยมันต้องได้แบบว่า feel the drive มันแบบได้ feel หน่อยนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นแบบจอยสติ๊กครับ สามารถควบคุมหน้าจอได้ตรงนี้เลย แล้วก็หน้าจอก็สามารถสัมผัสได้เหมือนกัน นี่ Air Auto ครับ ผมชอบมาก ๆ ตรงเนี้ยทุกคนมันจะเป็นแบบบุนุ่มอะครับ จับไปแล้วมันแบบตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยมันนุ่มมากอะเหมือนคุณเคยจับอะไรแบบนุ่มๆไหมแบบนุ่มๆ จับไปจับได้ทั้งวันอะจริงๆ เนี่ยจับ นุ่มๆนุ่มจริงบอกเลยคันนี้ก็เป็นเบาะหนังสลับกับเบาะผ้ามันอย่างละครึ่งครึ่งมันออกแบบมาให้แบบมีความสปอร์ตครับทุกคนแล้วก็ ท่าการขับขี่มุมการขับขี่โอ้โหสบายมีโหมด i-stop มาให้ระบบการลื่นไถลมาได้ให้มาเยอะครับออปชั่นแน่นพวงมาลัยปรับได้ดูดิ 4 5 6 ทิศทาง 1 2 3 4 เออนั่นแหละในเกียร์ทิศทางก็ไม่รู้พี่ โอเค ภายในขนาดนี้แล้วเหมือนใหม่เลยเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า ว่ารถคันนี้มันน่าใช้มากน้อยแค่ไหนไปดูกันครับ มาเรามาดูห้องเครื่องของเจ้า CX-3 ของเราคันนี้กัน เปิดฝากระโปรงมาครับทุกคน คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ skyactiv หรือเครื่องยนต์ 2,000 cc ครับ และที่สำคัญเครื่องยนต์นี้สามารถเติมน้ำมัน E85 ได้ด้วย ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยครับ E20 95 เติมได้หมดเลยครับ มาดูบอดี้รถฝากระโปรงเป็นฝาเดิมจากศูนย์ Mazda เลย รอยสติกเกอร์มอกยังอยู่ครบ ดูซอกในซ้ายเม็ดอาร์คจุดดอทต่างๆ อยู่ครบครับ ด้านขวาเหมือนกัน สีตัวถังเนี่ยเป็นสีเดิมจากโรงงานคือสีดำเลยแล้วก็จะออกเป็นด้านหน้าหน่อย แสดงว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือจมน้ำแต่อย่างใดครับ ทางร้านอัมโฮมคาร์ของเรารับประกันตัวรถให้เลย ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นเจ้าของ Mazda CX-3 ของเราคันนี้แล้วล่ะก็ติดต่อมาได้เลยครับที่เพจร้านของเรารถมือ 2 ฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์หรือติดต่อส่วนตัวหาไอซ์ 0972293857 ครับ อย่าลืมกด Subscribe ที่ Channel YouTube ของเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรามารีวิวรถสวยๆ แบบนี้ให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ก่อนจากกันผมมีอะไรจะบอกครับ ถึงม้าจะไวแค่ไหน แต่ก็แพ้ลาอยู่ดี เพราะว่าลาไปก่อน